ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาอัพค่าพลังนะครับผม Alejandro นะครับผม Alejandro Balde นะฮะ Alejandro Balde นะครับของบาร์เซโลนาดาวรุ่งพุ่งกระฉูดอีกแล้วนะครับผม โอ้โหบอกเลยว่าความเร็วโคตรจัดนะความเร็วโคตรจัดแบ็กจอมบุกนะครับผมเดี๋ยวดูความเร็วสิอันนี้เวลหนึ่งนะ เก้าสิบ ความเร็วเวลหนึ่งเก้าสิบ โอ้โหทะลุปลอดแน่เลยว่ะนะ skill เหรอโอ้โห skill เหรอ ส่วนใหญ่เป็น skill ส่วนตัวนะ skill เฉพาะตัวนะไม่ใช่แบบ skill จ่าย skill ยิงนะ โอเคส่วนใหญ่เป็น skill ส่วนตัว ก็สามารถเสริมได้ ถ้าจะให้เสริมก็น่าจะเป็นเปิดบอลริมเส้นแหละนะเพราะมันเป็นแบ็คไงเป็นแบ็คเป็นอะไรก็เปิดบอลจ่ายบอลบ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแบบความเร็วอย่างเดียวนะโอเค อัพค่าพลังกันดีกว่า Alejandro Balde นะฮะบาลเดบาลเดอุ้ยใช้เยอะพอสมควรนะ นะ โอเค ไป จุกๆนะครับผมจุกๆนะ จุกๆแล้วก็หายากเหลือเกินในตัวอัพวิวเนี่ย ถ้ามีเงินอ่ะมันไม่ยากหรอกมันหาเงินไม่ทันนะดิตามสูตรนะครับผม อ่าส่งบอลสี่ฮะใส่น้อยจังวะ สี่เหรอโอ้โห น้อยจังวะ นะส่งบอลสี่ครองบอลอีกสี่ นะอาจจะเน้นความเร็วอย่างเดียวนะเด็กหกนะครับผม เด็กใส่ไปหก เด็กคืออะไรวะ เด็กคือความเร็วแหละนะครับผม speed ต้นเปล่า เด็กใส่ไปหก เก้าสิบ เก้าสิบ มันจะขัดกับ speed นะ มันจะขัดกับ speed นะผมว่า นะมันจะขัดกับ speed นะ เก้าสิบก็โอเคนะครับผมเก้าสิบนะแล้วก็มาใส่ lower สิบสองนะครับผมโอ้โหจุกจุก lower สิบสอง เดี๋ยวนะมันเก้าเก้าแล้วอะ ใส่แค่สิบมันก็เก้าเก้าเอ้ยมันใส่แค่สิบเอ็ดมันก็เก้าแล้วเก้าเก้าแล้วอะ จะใส่ต่อเหรอถ้าใส่ต่อมันจะได้ stamina นะ ก็ตามสูตรไปก่อนแล้วกัน <laughs> ลังเลว่ะว่ามันตันเก้าเก้าไปแล้วไงนะ aerial สี่นะฮะ aerial สี่ เออมันเกมรับมันก็ได้นะนะแล้วก็ defense แปดเออบอกเกมรับมันก็ได้นะ เกมรับก็ได้นะ ไม่ใช่ว่าได้เกมรุกอย่างเดียวนะ นะ defense แปดเลยนะ โอเค เกมรุกเกมรับได้หมดนะนะ Alejandro Balde นะครับผม ถ้า auto เนี่ยมันจะสูตรเดิมปะ อันนี้ก็ตามสูตรในเว็บนะ ถ้ากด auto เนี่ยมันจะสูตรเดียวกันปะ นะจำก่อน ซี ซี หกสอง สี่แปด สี่ สี่ หก สองอ้าวไม่เหมือนกันว่ะ ไม่เหมือนกันว่ะ ไม่มันต่างกันตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวนะ สี่ สี่ หก สองเดี๋ยวนะ ตอนนี้แปด สี่ สิบสอง หก หกอ้าวทำไมใส่เพิ่มไม่ได้ อ๋อมันเป็นใส่จบสกอร์หนึ่งเพื่ออะไรวะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวนะ auto ไปก่อนนะ overall เก้าสี่ มันไปใส่จบสกอร์หนึ่ง เพื่ออะไรวะจบสกอร์ อืมเอาจริงนะ บางบางครั้งในเว็บก็ดีกว่าบางครั้ง auto ก็ดีกว่าแต่อันเนี้ย ไม่ค่อยโอเคตรงที่ว่าไอ้หนึ่งแต้มเนี่ย ไปใส่จบสกอร์เพื่ออะไร ใส่เพื่ออะไรวะ หนึ่งแต้มใส่จบสกอร์ แม่สูตรเดิมมันก็ดีเลยนะจริงนะ สูตรเดิมมันก็ดีอยู่เลยนะนะสูตรเดิมก็คือตรงนี้มันหกแล้วก็ตรงนี้สิบสอง นะครับผม มันก็ดีอยู่เลยนะ แต่แต่ผมเสียดายแต้มป่ะ เนี่ยคือมันไม่ขึ้นแล้วไง นะครับผมมันไม่ขึ้นแล้วไงแต่มันได้ stamina เพิ่มนะ นะ อืม อืมเอาตามสูตรในเว็บดีกว่าวะ auto ไม่ไหววะแม่งอัพ ไปใส่หนึ่งจบสกอร์เพื่ออะไรวะ นะครับผมเอาหนึ่งมาเพิ่ม stamina ก็โอเคกว่านะ โอเค สูตรนี้แหละนะครับผม สี่นะส่งบอลสี่ครองบอลสี่ dex หก lower สองแล้วก็ aerial สี่แล้วก็มี defense แปดนะครับผมสูตรเว็บนะครับผม เว็บ PES Hub นะนะถ้าเป็น auto เนี่ยมันค่อนข้างที่จะจะกักไปหน่อยจะถ้า auto ไม่ไปอัพจบสกอร์เนี่ยแล้วมันมีอะไรที่แบบแตกต่างกันเนี่ยก็ก็โอเคพอพิจารณานะอันนี้แหม นะครับผมเก้าสี่เหมือนกันนะครับผมเก้าสี่เหมือนกันนะโอเค ลุยลุยลุยโอ้โหค่าพลังแม่งความเร็วไม่สุดจริง แล้วก็มาได้ stamina ด้วย นะจะสุดไปไหนเกมรับก็ได้เกมรุกก็ได้นะครับโอเคไปนะฮะบาเด้ confirm ลุยนะครับผม ก็อย่างที่ดูมาก็คือเก้าเจ็ดอยู่แล้วฮะ เก้าหกเหรอ ทำไมได้เก้าหกวะ เฮ้ยมันก็คือมันก็ดีนะเว้ย ใช่ว่ามันไม่ดีมันดีนะ เก้าหกว่ะ เก้าหกว่ะ สูตรเว็บได้เก้าหก เดี๋ยวลอง ขอลอง ขอลองสูตร auto ดิ เฮ้ยมันใช่เหรอวะมันมันดีมากเลยนะในเว็บอะ auto ดิ auto คือมันผมติดตรงจบสกอร์นี่แหละ เอาจริงนะ นะครับผมไป auto มันจะขึ้นเก้าเจ็ดไหมหรือว่าเก้าหกเหมือนเดิม เก้าหกเหมือนเดิมแสดงว่าบาลเด้ได้แค่เก้าหก นะครับผมอเลฮันโดรน่าจะเก้าหกเต็มที่น่าจะเก้าหกว่ะเพราะสูตร auto ก็ได้แค่เก้าหก นะสูตรในเว็บก็เก้าหกนะครับผมอย่างนั้นกลับไปเอาสูตรในเว็บดีกว่า นะฉะนั้นกลับไปเอาสูตรในเว็บดีกว่าสามารถกด reset ได้ปะวะนะ น่าจะได้ละมั้งโอเคยังศูนย์อยู่ นะถ้าหลังจากเวลาที่กำหนดก็คือกดไม่ได้แล้วนะนะมันมีเวลากำหนดน่าจะปลายปลายเดือนนี่แหละนะครับผมโอเคขอสูตร ขอสูตรในเว็บในเว็บคือแบบนี้ จำได้เลยนี่อย่างนี้เจมๆนะครับผมเจมๆฮะได้ stamina นะครับผมไม่เอาจบสกอร์นะ นะโอเคไปนะครับผมไป นะ Alejandro Balde นะครับผม นะ Balde Balde เก้าหกก็ถือว่า โอเคคือมันมันได้ความเร็วแบบจุกๆนะครับผมได้ความเร็วแบบจุกๆเลย นะ เป็นแบ็กจอมบุก อ่าตรงนี้ครองบอลเลี้ยงบอลโอเคนะเลี้ยงบอลอะจ่ายบอลก็ถือว่าได้อยู่ นะครับผม โอ้โห นะ ถ้ามันทะลุได้คือมันทะลุไปแล้ว <laughs> speed เก้าสิบเก้าแต่ speed ต้นเพิ่มมาเก้าสิบสองนะครับผมพลังการยิงแปดสิบโอ้โห stamina เก้าสิบห้าเลยอะคือเยอะมากอะไม่มีเหนื่อยอะผมว่าวิ่งไปเถอะนะครับผมโอเค เจียมๆอยู่นะ เจียมๆอยู่นะ นะครับผม เจียมๆอยู่นะโอเคประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับอัพค่าพลังนะครับผม อ่า Alejandro Balde นะครับผม Balde นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.